สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อยนะครับโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าจะงานใหญ่ <laughs> โอ้โห นี่ครับฝารีเทนเนอร์ แตกนะครับปีกนะครับนี่ปีกมันแตก คราวนี้ ปีกแตกปุ๊บนะครับตัววาล์วมันก็จะหลุดเข้าไปในเครื่อง นั่น คงจะหมดอะดูแล้วนะครับข้างในนะครับดูแล้ว เดี๋ยวต้องรื้อดูก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เป็น150นะครับ NL นะครับเป็นตัวแท้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ช่างเขาลองรื้อดูก่อนจะลองติดดูก่อนไหมช่าง <laughs> รื้อหมุนไม่ได้แล้วตอนนี้เรียบร้อย <laughs> อันนี้ขนมันหรือยำนาเนี่ย อ๋อ แหม่เต็มระบบด้วยโอ้โหแน่นตึบเลย ช่างเรียบร้อยแน่นตึบเลยว่ะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวดูความเสียหายหน่อยนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะผม อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูความเสียหายนะครับดูแล้วก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับโอ้โหเศษปอก นี่ตรงนี้นะครับนี่ เบาเดิมด้วย โอ้โห <laughs> โอ้ปอกหายโอ้โห นี่นะครับ นี่ใช้งานมันต้องแบบนี้เด้ เขาเรียกว่าแน่นอนของแท้ เดี๋ยวหาไปวาล์วก่อน โอ้ นี่ขนาดวาล์วเดิมเนี่ย <laughs> โอ้ ก็คือนั่นอย่างที่บอกแหละนะครับว่าฝาเลยเนี่ยจานรีเทนเนอร์มันแตกนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ย ทีคราวเนี้ยมันก็ยุบลงไปล่างเลยมันก็เลยหลุดเข้าไปในนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา เอาโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะถอดมาดูว่าก้านไม่น่าเหลือเยอะนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปอกลูกแหวนนะครับ แล้วก็มีอะไรกันวาล์ว
ผมฉีดยังไง
หัวฉีด โอ้โหไม่รอด นี่นะ ตุ่มหายด้วยนะ
<laughs> เละ
ฟาวขาดจะไม่ค่อยเหลือนะครับหัวฉีดนะครับ เอาแต่บ่าพอได้ไหมทาง
ได้อยู่วะ ซื้อใหม่
เอาโอเคตามนั้นนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวมาดูยันมาบ้างนะครับตอนนี้ ความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับนี่ ละเอียดเลยลูกก้านแม่ โอ้โหแน่นอนนะครับ แล้วก็ พวกเฟืองอะไรไม่มีเวลาจะดูให้ดีนะ เดี๋ยวก้านผมใช้ของ NLR เลยเนาะโอเคครับจะเหนียวกว่า อ่ะก็หลักๆก็ก้านหนึ่งตัวนะครับปอกลูกแหวนแล้วก็ เสื้อไม่มีเป็นไรนะ แคมไม่เป็นไร
ไม่มีรอยโดนนะ
พอไม่เป็นไรถ้าหมุนไม่เปิดไม่เป็นไร แคมมันเหนียวดีว่ะ แคมเบอร์อะไรวะเนี่ย1 บวก อ่ะโอเคแล้วก็นี่หัวฉีด ใส่ในอีกอันหนึ่งนะครับ หัวมันจะแตกนะครับส่วนมากเนี่ยวาล์วขาดเลยจะไม่ค่อยรอดนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับผม
ไม่พอโดนเลย
นะครับตอนนี้เจอปัญหาแล้วนะครับ อันนี้ทำวาล์วโตใช่ไหม
ใช่
เอาลองดูดิลองดูดิ มันเจออะไร
นี่ รูอยู่นี่
ไหนดิ รอยไส้เดือนมันเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
โอ้โหเนี่ยทะลุตาน้ำนะครับเนี่ยโอ้บางมากเลยเนี่ย150เนี่ยโอ้โหต้องระวังเลยนะตรงนี้เนี่ยโคนบนเนี่ยนะครับ เอา ผมมาเลิกเปลี่ยนไม้
ถ้าแรงหน่อยก็ทะลุออกนอกไปเลย
แสดงว่าตอนที่มันหลุดแล้วมันก็ทุ้งย้อนออกไปเนี่ยน่าจะไม่นั่นนะ เอาใหม่เนาะพี่เนาะเอาโอเค <laughs> แม่ตอนมาใช้ก็ยังไม่ต้องเติมน้ำใช้ไปก่อน <laughs> อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับก็ ฝาใหม่นะครับฝาแท้เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยแกะดูเหมือนกัน โอ้ย มันน่าจะพับไม้น้อง
ไปเอาตัวหนังสือออก
นี่นะครับ150นะครับ โอ้โหแจ๋วเลย ตอนนี้เอาโตหรือเอาเดิมเนี่ย
ไม่รู้ว่าความเดิมแล้ว
<laughs> เปลี่ยนเอาเดิมไง ลองดูนะครับก็เดี๋ยวถามพี่เขาอีกทีนึงว่าจะเอาทำเป็นวาล์วโตหรือว่าจะเป็นวาล์วเดิมนะครับถ้าวาล์วเดิมก็ใส่ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะยันมานะครับมึงเอาสปริงอะไรมานะ ใครคนเอาสปริงมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ต๋องไง
ทำไม
เอาสปริงอัด ET มาด้
ไม่รู้ใครเอามาไว้
เอาไปเปลี่ยน
มั่วอย่างเงี้ยมั่วอย่างเงี้ย
ว่าต้องติดช่องว่ะ
สปริง ET มา มันจะใช้กับไอ้อาร์ไอ้พวก RT พวก ET พวกเนี้ยมันเป็น150เครื่องอ่ะ เอาใส่ไว้เอามาเอาในลังมาโน้ตในลัง
ล่าง
มันจะสำหรับใส่แคมเลยตัวนั้นอ่ะ
แล้วเนี่ยมันเยอะ
อ่ะ
อ่ะปิดประคางแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกสูบหลบวาล์วยัง อ้าว อ่ะโอเคนะครับ
ลบเท่าไหร่
ฮะ
ลบเท่าไหร่
หลบ4 มิล พี่เราก็หลบขาดมั้งไม่ขาดหรอวะไม่น่าขาดนะ
เดี๋ยวเมื่อวานแม่ก็ต้องไปเจียใหม่ ออกลิ้น
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ยันมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เสียงก็ประมาณนี้นะครับอันนี้แคมมันดังนะที่มันดังแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย มันเป็นสไตล์ของมันนะครับแคมเบอร์นี้นะครับ1 บวกนะครับ อาจารย์ลองกำลังดิ ท่อมันหันมาหาแล้วด้วย
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะ
ท่อแล้วท่อมันเบนออกไปหน้าไงตอนนี้มันควันไปหาคนดันไว้ไง พยายามนานะเนี่ยดินเข้ามาเลยอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าต่อแค่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะโอเคก็ติดยากหน่อยนะครับฉีดใหม่ด้วยนะครับ
บอยเขาซื้อแก๊ส
พี่ หาแก๊สไปเลย แน่นอนในลองเนี่ยลองติดดูไหมล่ะเลือดลองไปต่อแล้วเอา โอเค ก็ โม่นี่เปลี่ยนใหม่เนาะอันนี้เป็นตัวใหม่นะ150เนี่ยตัวใหม่เนี่ยจะทำมารูเท่ากับ120นะครับ120ก็คือเอารุ่นพวกนี้ใส่ได้เลย แต่ว่าไอ้รุ่นตัวแรกๆที่เป็นหน้าเหลี่ยมๆแบบเนี่ยมันจะใส่กันไม่ได้นะครับรูจะโต อ่ะโอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ